สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
Hello. Hello. Hello.
ทุกคนไม่ได้เข้าผิดช่อง ไม่ได้เข้าผิดช่องนะคะ อันนี้ก็คือถูกต้องแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกัน
I'm Mila.
ตอนนี้มอสถึงไทยแล้วนะคะ แล้วก็
I'm Mila.
อยู่ที่อุทัยธานี
I'm Mila.
กับใคร
I'm Mila, and this is Mila.
Where's Mila? Who's Mila?
Mila and
คนไหนมิลายกมือขึ้น
Mila.
<laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน เดี๋ยวมอสจะพาทุกคนไปเที่ยวในอุทัยธานี จริงๆเขามีสถานที่เที่ยวเยอะมาก แต่วันนี้เราจะไปที่ที่แบบเป็น top ของ list กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันบ้าง ตอนนี้เราอยู่บนรถตู้ กำลังเดินทางไป
This is Camila.
อ๋อ มีคามิล่าด้วย คามิล่า you okay in the camera for you? คามิล่า
Camila. This is my
ใครคะ คามิล่าเป็นใคร
friend.
อ๋อมิล่า friend <laughs> เป็นน้องสาว เอ้ย พี่สาวของปีเตอร์นะคะ แล้วก็มากับคุณแม่กับพ่อนะคะ แล้วก็มีป้าจี๊ดข้างหน้า คนนำขบวนนะคะ แล้วก็มีพี่เจตวันนี้พี่เจตรับหน้าที่ดูแลให้ ใครที่แบบว่าอยากได้รถตู้
Here is Yaya.
คนที่คนขับเจ๋งๆอะไรเงี้ย รู้เส้นทางเยอะๆ ก็ติดต่อพี่เจตได้เลย
Here is Yaya.
อายายา
Here is Tata.
ยตาตา
And here's the window.
The window ดูเพื่ออะไรอ่ะ ดูเพื่ออะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปถึงที่หมายกันแล้วเดี๋ยวเราอัปเดตกันต่อค่ะ ตอนนี้เราถึงถ้ำเขาวงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปดูข้างในทุกคนเห็นสวยมาก แล้วเราเดินเข้ามาก็มีบ้านต้นไม้ ใครที่ยังไม่เคยมาอุทัยมันก็เป็นอุทัยเนี่ยเป็นจังหวัดที่สถานที่เที่ยวเยอะมาก แล้วก็ใครอยู่เมืองไทยเนี่ยอยากให้มาเที่ยวให้ครบ เพราะว่าธรรมชาติที่เนี่ยสวยมากๆจริงๆ เดี๋ยวจะพาเดินชมข้างในกัน แล้วก็ตอนนี้ค่ะเพิ่งลงรถ แล้วก็พักกินข้าวกัน ตอนนี้เราจะมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณค่ะ ซึ่งร้านนี้เหมือนแบบอยู่ระหว่างทาง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือระหว่างทางตรงไหน <laughs> แต่ว่ามันอร่อยมาก แล้วถ้าใครอยากจะมาตามรอยเดี๋ยวก็คอมเมนต์ไว้ละกัน เดี๋ยวมดจะปักพิกัดไว้ให้นะคะ เป็นร้านเงียบๆที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอะไรเงี้ย แต่เขาอยู่ทุกวันอาทิตย์นะคะทุกคน นี่คือหน้าตาร้านอาหาร คนที่อยู่เมืองนอกอาจจะเข้าใจว่าเวลากลับไทยเนี่ยไม่ได้อยากจะกินอาหารอะไรที่มันแบบโอ้โหโอมากาเสะเลิศหรู เราอยากได้อาหารข้างทางแบบเนี้ยที่เราคิด ขอบคุณค่ะ อันนี้ขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย โห20 ปีแม่เจ้า ทุกคนร้านนี้ก็คืออยู่มา 20 กว่าปี อร่อยมากต้องมา ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราก็มากันต่อที่
Hello,
ต้นไม้ยักษ์
it's me again, Mila, and we see the big
อ๋อ
right there,
โอเคโอ้ยมิลาอย่าเหวี่ยง
and
กล้องลูก
Camila and me are taking pictures and videos, so we will take a huge one, and I will say, this is me.
โดนยึดช่องแล้วอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ต้นไม้ยักษ์บ้านสนามอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ทุกคนอยากรู้ไหมว่ามันยักษ์แค่ไหน เดี๋ยวจะหันกล้องให้ดูแล้วนะ นี่เลย ยักษ์แค่ไหน มิลาเข้าไปยืนที่ โห นี่เดี๋ยวเทียบไซส์มิลากับต้นไม้ ว้าว ใหญ่ที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยเห็นต้นไม้มาตอนนี้เราอยู่กันที่หุบป่าตาดกันแล้วนะคะ
Hello, hello.
ตกใจหมดเลย
คลิปนี้อาจจะทำให้ทุกคนเวียนหัวนะคะ
I'm back also. It's to say hello.
ต้นไม้ยักษ์
It's me again, Mila, and we see the big.
ตอนนี้เราอยู่ที่หุบป่าตาดกันแล้วนะคะ นี่ข้างหลังก็วิวคือสวยงาม เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันค่ะว่ามันสวยงามขนาดไหน เพราะว่าพวกแบบธรรมชาติสวยๆแบบนี้มอสว่าต้องเป็นที่เมืองไทย Amazing Thailand และกำลังจะขึ้นไปที่หุบป่าตาดกันนะคะ ตอนนี้ทุกคนมีไฟฉายคนละอัน
Sounds like
นี่นะนี่ทุกคนมีไฟฉายคนละอัน แล้วก็มีน้องมัคคุเทศก์นะคะ ที่เขาช่วยนำทางใครที่มาเนี่ย จริงๆแนะนำว่าให้ดูน้องมัคคุเทศก์ให้เขานำทางให้ดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องเดินเอง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนอะไรเงี้ย เร็วกว่าสะดวกกว่า แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยสามารถให้น้องเป็นทุนการศึกษาได้เลย คือไม่ได้มีค่าใช้จ่ายว่าต้องเท่าไหร่กี่ร้อยกี่พันหรืออะไรยังไง เราก็ให้ตามที่เราสะดวกได้เลยอันนี้เป็นหลวงพ่อทองหยดใช่ไหมคะ เป็นท่านที่ค้นพบหุบป่าตาด This is the หลวงพ่อทองหยด He is the one who found this หุบป่าตาด the first one.
What happened?
มีละสาธุไหมสาธุ
Why does he have a ribbon?
อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆกันตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำนะคะ ว้าว สวยมากทุกคน นี่ตอนนี้เรามาบ้านชายเขานะคะสวิตเซอร์แลนด์ไทยแลนด์เหมือนเป็นจุดชมวิวค่ะทุกคน ทุกคนสวยมากเหมือนแบบโอบล้อมด้วยภูเขาดูดิ มีดอกไม้ ว้าว โคตร Amazing อยู่เมืองไทยมาตั้งนานไม่เคยรู้เลยว่า มันมีแบบของดีอยู่ในเมืองไทยจนกระทั่งไปต่างประเทศแล้วกลับมาเพิ่งรู้ซึ้ง เฮ้ยมันสวยมากเลยอ่ะ ใครที่มาอยากให้แวะมาถ่ายรูปตรงเนี้ย คือมันเหมือนเป็นจุดถ่ายรูปเฉยๆ แค่ลงมาถ่ายรูปอย่างเดียวก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็วันนี้เนี่ยทริปของเราก็น่าจะประมาณนี้ ใครอยากให้โมสแบบว่าถ่าย vlog บ่อยๆ ก็บอกมาได้นะ ไม่ค่อยได้ vlog เลย เพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้แบบถ่ายเวลาใช้ชีวิตเท่าไหร่ แต่ถ้าทุกคนชอบอยากดูอะไรเงี้ยหนูจะถ่ายให้เยอะขึ้นถ่ายให้บ่อยขึ้นเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันได้ ใครที่มีพิกัดร้านอาหารในกรุงเทพหรืออะไรเงี้ยอยากให้โมสไปตาม ก็คอมเมนต์พิกัดไว้ได้เลย หรืออยากได้พิกัดอะไรที่วันนี้เราไปเที่ยวกัน ก็ขอมาได้ เดี๋ยวโมส DM ไปให้ส่วนตัวนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ
I'm back also. It's to say, and in the cave, and Camila and me are gonna do together the cave adventure. And then you see I have makeup, and then
Mila, I cannot see anything except your eyes.
we <laughs> have stuff, and my mommy's doing like that. She holding my drink. I have this one almost.
ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้น
คลิปนี้อาจจะทำให้ทุกคนเวียนหัวนะคะ เราต้องขึ้นคำเตือนเอาไว้